นะครับก็สวัสดีน้องๆชาวโกทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับพี่วุฒิกับผมแล้วก็เกมอะไรเอ่ยจำได้ไหมนะครับอยู่กับเกม MiniWorld นะครับซึ่งเราก็อยู่กันในโหมด hardcore นะครับแล้วก็อยู่กันในป่า redwood เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าทำไมบ้านที่สร้างหายไปไหนแล้วมาอยู่ที่ไหนใช่ไหมน้องๆที่ดูคลิปพี่ติดตามคลิป MiniWorld เนี่ยคงจะ สังเกตกันเห็นใช่ไหมว่าบ้านพี่หายไปนะครับจริงๆตัวบ้านไม่ได้หายนะครับแต่ว่าตัว map มันหายไปเลยนะครับซึ่งตัวพี่เองเนี่ยแหละนะครับเป็นคนทำให้มันหายด้วยการมือลั่นนะกดลบไปพอดีฮะทำให้ ตัวบ้านแล้วมันหายไปนะครับวันนี้ก็เลยนะครับได้ฤกษ์งามยามดีมาเล่นใหม่ซะเลยนะครับเล่นใหม่ก็ map เดิมแหละนะครับสร้างใน seed map เดิมนะครับเพราะว่ามันมีทุกโซนไงนะครับก็เลยทำให้ง่ายต่อการ ทำนู่นทำนี่นะครับ พอเราเปลี่ยนมาใช่ไหมนะครับเราจะมาสร้างบ้านกันตรงป่า redwood นะครับแต่ว่านะด้วยความที่ว่าป่า redwood นะครับมันจะมีในส่วนของ ไดโนเสาร์นะครับที่คอยมาบุกทำร้ายเรานะครับเราก็เลยจะสร้างบ้านกันตรงนี้ครับคือต้นไม้2ต้นนี้แหละนะครับเราจะสร้างบ้านอยู่กันในที่สูงนะครับ น้องๆก็อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยพี่เล่นในโหมด hardcore นะครับซึ่งจะไม่สามารถตายได้เลยนะครับดังนั้นการป้องกันไว้นะครับเผื่อไดโนเสาร์มัน spawn ออกมานะครับเราจะได้ไม่แตกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เนาะฉะนั้นพี่วุฒิก็เลยจะต้องสร้างข้างบนนี้แหละนะครับคือจะไม่สร้างสูงมากหรอกนะครับเพราะว่ากลัวตกมาตายเหมือนกันนะครับเวลาตกมาตายแล้วมันไม่คุ้มค่านะครับกับการทำแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องสร้างอยู่ที่สูงนะครับ โอเค เริ่มมาก็ตัดไม้เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับพี่วุฒิก็จะมาสร้างบ้านบนต้นไม้นะครับซึ่งเป็นบ้านที่พี่ยังไม่ได้สร้างนะครับยังไม่เคยสร้างเลยในโหมดขั้นสูงนะครับ โอเคขอจัดการพื้นที่ตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับเพราะว่ามันจะรกนะครับแล้วก็ไม่สวยด้วยพี่ไม่ชอบนะครับขอทำให้มันดูสบายตาขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ ต้นไม้คู่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเสาที่ดีครับเพราะว่ามันไม่เล็กมากไปนะครับทำให้ เราเอาบันไดอะไรมาใส่เนี่ยก็จะไม่เป็นทางเดินแบบทางเดียวที่มันดูเล็กๆอ่ะเข้าใจป่ะนะครับว่าเป็นทางเดินที่มันดูเล็กๆทางเดียวเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเดินตกค่อนข้างง่ายฉะนั้นพี่จะทำเป็นบันไดคู่นะครับซึ่งจะทำให้ง่ายนะครับให้ง่ายเวลาที่เราเดินขึ้นเดินลงนะครับซึ่งตัวบ้านที่พี่จะทำเนี่ยนะครับพี่จะทำบ้านแบบเป็น บ้านรูปตัว X ป่ะนะครับเพราะว่ามันไขว้กันพอดีนะครับโอเค งั้นเรามา ตัดไม้กันก่อนครับเพราะว่าไม้เราไม่น่าจะพอในการทำในส่วนของตัวบันไดหรือว่าตัวบ้านขึ้นไปนะครับฉะนั้นไม้ถึงจำเป็นมาก ก็ตัดไม้ออกไปเลยฮะละแวกบ้านเราจะได้เห็นนะครับจะได้เห็นหน่อยเพราะว่าถ้ามันปิดตายเลยเนี่ยก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมเวลามีอะไรสปอนหรือว่าอะไรเดินมาหาเรานะครับโอเค นะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับที่ทำให้ map มันหายไปเพราะว่า กะว่าเอ๊ะสำรองไฟล์ map ไว้ดีกว่าไหมนะครับเผื่อจะพลาดอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ทันนะครับพี่ไปคิดว่าเราจะสำรองไฟล์ทำไมวะว่างั้นนะครับมือดันลั่นฮะกดพึบนะครับมือไวไง ชีวิตเลยต้องมาเล่นใหม่ฮะได้พงได้เพชรและ อุตส่าห์ว่าจะใส่ชุดพงชุดเพชรให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยแบบชิลๆแล้วแท้ๆนะครับก็ยังจะต้องมาฟาร์มใหม่นะครับ น่าจะต้องตัดไม้ละแวกนี้ออกไปก่อนครับเพราะว่าเราต้องการพื้นที่ในการ ทำบ้านเนาะนะครับ โอเค คือเราไม่มีอุปกรณ์พวก สว่านนะครับไอ้พวกเลื่อยนะหรือว่าเป็น ขวานทองอะไรพวกนี้ถ้ามีเนี่ยจะง่ายมากฮะแต่ว่าพี่มีแค่เหล็กไงตรงนี้พี่ ระหว่างทางเดินมาพี่ก็ได้ในส่วนของเหล็กมาหน่อยนึงแล้วครับซึ่งอาจจะต้องเผาไว้21อันก็ไม่หน่อยนะครับนะก็เดี๋ยวเผาไว้ตรงนู้นนะตรงที่นอนเราแล้วกันเนาะนะครับ น้องๆจะเห็นได้ว่าในคลิปที่แล้วตอนที่พี่สร้างโลกในระดับ hardcore ขึ้นมาเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าพี่โดนไดโนเสาร์ไล่ฮะแล้วก็เกือบแตกไปด้วยนะครับถ้าหลบไม่พ้นเนี่ยแตกแน่เลยฮะ เผาเหล็กทิ้งไว้ครับแล้วก็มาโอ้โหทำไมไม้เราไปลอยอยู่งั้นน่ะ ไม้ร่วงลงมาดิไม้ โอเคฮะ ตรงนี้แหละนะครับที่เราจะทำ นะครับก็เดี๋ยวมาทำทางขึ้นก่อนนะครับทางขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นจากฝั่งนี้นะครับแล้วเราก็จะพ่วงไปในเกาะตรงนู้นด้วยนะครับจะยึดเกาะตรงนู้นด้วยเอาไว้เป็นในส่วนของปศุสัตว์เรานะครับกันไดโนเสาร์นะเพราะว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์กินเนื้อนะฮะน่าจะโดน ทำร้ายกันไปเป็นแถวๆนะถ้าเลี้ยงสัตว์ไว้แถวนี้นะแต่ว่าพี่ก็ไม่เคยเห็นมันกัดนะไม่เห็นมันกัดไก่นะครับเห็นแต่มันกัดคนนี่แหละนะที่เป็นประเด็นนะตรงนี้พี่ก็ฆ่าไก่นะครับฆ่าแกะมาด้วยนะครับทำให้มีในส่วนของอาหารพอสมควรนะครับทำให้เราน่าจะอยู่รอดได้แล้วก็นะครับได้ทำการเก็บในส่วนของพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นข้าวฮะเมล็ดข้าวที่เป็นเมล็ดข้าว ไม่ใช่ข้าวสาลีแต่เป็นเมล็ดข้าวครับเอามาจากในส่วนของโซนนู่นเลยฮะ โซน เขาเรียกว่าโซนอะไรโซนต้นซากุระนะครับเอามาละตรงนี้เดี๋ยวเอาต้นไม้ไปปลูกก่อนครับ นะครับเอาต้นไม้เอาข้าวอะไรไปปลูกก่อนเนาะนะครับตรงนี้ pickaxe กับขวานใกล้จะพังแล้วฮะ ตรงนี้ไม้เราก็มีเยอะนะครับไม่ได้มีน้อย นะครับโอเคฉะนั้นเราก็ต้องการในส่วนของ นี่เลยครับ ประมาณนี้ฮะโอเคนะครับถึงมันพังไปตรงนี้ก็จะมีสำรองแล้วเนาะนะครับโอเคเอาของไปปลูกไว้ฮะเพื่อ ลดทอนนะครับของที่ใช้ในกระเป๋านะครับ คือช่องเก็บของนี่แหละเนาะเพราะว่าช่องเก็บของมันไม่ได้มีเยอะอะไรนะครับตรงนี้เรามีเมล็ดถึง12อันนะครับสามารถปลูกได้แล้ว แบบนี้ครับปลูกเข้าไปเนาะนะครับ โจะโจะ โจะโจะ โจะซึ่งเมล็ดพวกนี้ฮะจะปลูกได้เฉพาะน้ำที่มันสูงกว่า มันไม่ลึกมากจะสูงกว่าอะไรวะนะครับ น้ำที่มันไม่ลึกมากนะครับโอเคปะ นะครับเริ่มด้วยการวางโครงพื้นบันไดก่อนนะครับเราจะต้องใช้บันไดใช่ไหมนะครับตรงนี้ดินเหรอ ดินเราก็มีนะแต่ว่าดินเหมือนจะไม่พอนะครับอาจจะต้อง วางบันไดขึ้นไปตั้งแต่ตรงนี้ป่ะนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นชั้นแล้วก็ต่อไปตรงนู้นโอเคนะครับ นะน่าจะคร่าวๆได้แล้วนะครับ คือเดี๋ยวเราจะใส่เป็นในส่วนของไม้เรดวูดไปก่อนครับเพราะว่ามันหาง่ายนะครับ คือคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ไม้ที่มันเป็นท่อนไม้นะน่าจะได้ใช้เป็นไม้ที่มันเป็นไม้แปรรูปก่อนนะครับ เอาบันไดมาก่อนนะฮะ เพื่อความสะดวกสบายครับตรงนี้ มีบันไดทั้งหมด40อันไม่รู้จะพอมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค ลุยจ้ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำบันไดไปตั้งแต่ ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ เป็นทางเดินแบบนี้นะครับคือบันไดเราจะทำบันไดคู่นั่นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบันไดเดี่ยวมันก็ทำยากเนาะนะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าในส่วนของตัวบันไดนะ ก็คือจะต้องเรียงสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงฝั่งนู้นเลยนะครับ คือถ้าเป็นบันไดเดี่ยวอ่ะมันทำให้เราตกง่ายฮะ แล้วเราเล่นกันในโหมดแบบนี้เนี่ยตายไม่ได้แล้วใช่ป่ะนะพอตายไม่ได้เนี่ยก็ต้องป้องกันความเสี่ยงนะฮะโอเค นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับคือ มันก็โอเคนะมันก็ไม่ถึงกับว่า ต่ำมากหรือว่าสูงเกินไปนะ ทำให้ไดโนเสาร์มันน่าจะขึ้นตามมาป่ะนะครับ นะจะต้องมีรั้วนะมีประตูรั้วด้วยนะครับเผื่อไดโนเสาร์มันตามมานะเผื่อในกรณีเลวร้ายที่สุดนะครับ และที่อื่นดีๆก็ไม่อยากอยู่ไงนะอยากอยู่ป่าเรดวูดไงประเด็นเพราะว่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตะกี้ตกไปนี่ร้องเลยนะฮะ นะ <laughs> โอ้ยฮะ ฮะฮะ จริงๆเลยนะเนี่ยนะอันตรายมากครับ การก่อสร้างบ้านอาจทำให้คุณตายได้ฮะ โอ้โหเกือบไปฮะ ครับโอเค ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคฮะ โชะโชะแบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้เราจะใส่เป็นในส่วนของไม้แปรรูปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นไม้แบบนี้นะครับ นี่ นะครับคือก็จะใส่เป็นทางเดินทางเข้าอะไรตรงนี้ให้มันเรียบร้อยนะ โอ้แม่งก็สูงเกินฮะอาจจะต้องตรงนี้อาจจะต้องทำเป็นบ่อน้ำไว้ด้วยนะครับไม่งั้นตกลงไปนี่บันเทิงเลยฮะ คือมันดีอย่างตรงที่ว่าใช้ไม้แปรรูปแล้วมันไม่ตกไงนะครับ นี่ฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นบ้านชั้นหนึ่งฮะแล้วก็จะทำทางขึ้นไปตรงนู้นอีกชั้นหนึ่งครับเพราะว่าตัวบ้านถ้ามันเล็กไปก็จะอยู่ไม่ได้เนาะนะครับอันตรายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีพวกที่เก็บของอะไรพวกนี้นะทำให้เราจะต้องใช้บ้านที่ใหญ่ครับแล้วก็ตรงนี้จะต้องไปนอนด้วย นะอันตรายฮะ save play ไว้ก่อนครับ ไปนอนก่อนนะ โอ้ยตะกี้เกือบแตกฮะตกใจเลยทีเดียว คือเวลาที่เราไปล่าปิโตรเลียมอ่ะเวลาที่เราจะไปอวกาศพวกนั้นนะพี่กลัวฮะ พี่พูดตรงๆว่ากลัวครับ กลัวเราจะไม่รอดกันดิ เดี๋ยวตัดไม้เพิ่มสักต้นแล้วกัน เพราะว่าเราจะต้องลงหาปิโตรเลียมในน้ำลึกใช่ไหมนะครับเราจะต้องอาจจะต้องแบบ เสี่ยงกับการ ออกซิเจนหมดอ่ะนะครับ แล้วออกซิเจนในส่วนของ MiniWorld เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นทีละหลอดนะมันจะไม่แบบ ขึ้นมาแล้วหายแบบ หายใจสะดวกเต็มที่อะไรเงี้ยไม่นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นมาทีละหลอดแบบนั้นเลยทำให้ลำบากอยู่นะครับลำบากอยู่ ทุบออกครับทุบใบไม้ออกเพราะว่ารกฮะ พี่ไอ้นี่เว้ยพี่เห็นในอนิเมะแล้วฮอริซันนะครับที่เขา ทำถนนในเกมใช่ไหมนะครับถนนแบบนั้นน่ะสวยนะครับพี่อาจจะเอามาทำในส่วนของตัว MiniWorld เราก็ได้นะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากครับตรงนั้นนะ พอไหมเนี่ยนะฮะคือข้อเสียของ <laughs> MiniWorld อย่างหนึ่งเลยนะครับคือนอกจากการขุดที่ใกล้แล้วนะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกระเด็นออกฮะกระเด็นออกข้างๆในส่วนของตัวบล็อกต่างๆนะทำให้เวลาที่เราจะเก็บแผ่นไม้อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะกระเด็นออกทำให้เราจะต้องเดินเก็บนะครับหรือว่าหาไม่เจอนะอย่างไม้ต้นหนึ่งฮะไม้ปกติเราจะได้ประมาณ5แผ่น5บล็อกไม้สำเร็จนะซึ่ง ยังไม่แปรรูปนะครับ ระวังด้วยนะตกไปตรงนี้ก็ลำบากเหมือนกันฮะนะครับ พอมันโอ้โหเห็นปลาตะเกียงป่ะคือมันได้ในส่วนของประมาณ5ไม้แปรรูป5ไม้ที่ยังไม่แปรรูปใช่ป่ะแต่ถ้ามันกระเด็นอะครับบางทีมันจะกระเด็นไปไกลทำให้เราเก็บไม่ได้ใช่ไหมนะครับมันจะทำให้เราหาไม่เจอนะครับโอเค ตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้ออกมานิดนึง นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวชานบ้านนะครับตัวชานบ้านมองออกไหมนะครับถ้ามองไม่ออกเราดูต่อไปนะ <laughs> นะครับเอาชีวิตรอดนะฮะเอาชีวิตรอดในส่วนของ hardcore นะครับซึ่งเราไม่สามารถตายได้เลยนะครับถ้าเราตายถือว่า game over นะครับฉะนั้นอย่าตายนะครับนี่แหละนะครับประเด็นเลยคือจะต่อไปยังไงไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรามีไม้แปรรูปที่พอหรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะเอาโต๊ะ craft มาด้วยครับ ขี้เกียจลงไปแล้วไง แล้วก็ต้องการในส่วนของบันไดครับ พอป่ะ34อันไม่แน่ใจจะพอหรือเปล่าฮะไม่น่าจะพอป่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเกือบ60อันมันก็เหลืออยู่20ป่ะ โอเคฮะ เอาไว้เยอะๆดีกว่าเนาะนะครับ โอ้น่ากลัวเกินนะถ้าตกลงไปนี่ร้องเลยนะพี่พูดตรงๆ นั่นคือแล้วทำชานบ้านลงไปงั้นได้ปะคือให้สูงสัก2ขั้นเงี้ยนะครับแล้วก็ โอเคโอเคได้แบบนี้ก็โอครับแบบนี้ก็ไม่ได้แย่นะ โอเคฮะแบบนี้ก็ใช้ได้ครับไม่แย่มาก แบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็สวย สวยอยู่นะ โชะโชะโชะครับให้มันไม่ต้องสูงมากขนาดนั้นก็ได้ฮะคือมันจะสูงเกินไปแล้วไง นะครับมันจะสูงเกินกว่านี้นี่ก็สูงมากแล้วอ่ะ ตัวนี้ต่อข้างๆออกมาด้วยครับเพราะว่า มันน่ากลัวนะ น่ากลัวกับบันไดเล็กๆแบบนี้นะฮะอันตรายด้วยครับ ซึ่งชั้นบนเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็น3บล็อกเลยนะ ในส่วนของตัวบันไดนะครับ เพราะว่าป้องกันความเสี่ยงไว้ดีกว่านะครับบนบ้านใหญ่จริงๆให้มันใหญ่หน่อยเนาะนะครับถ้ามันเล็กไปก็จะเล็กอีกนะโอเคฮะทีนี้เราก็จะได้บ้านขึ้นมาที่มันเป็น ตัวระเบียงแบบนี้แล้วนะครับซึ่ง นะมันก็ถามว่าทำยากไหมก็ยากอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องระวังการตกลงไปตายนะครับตรงนี้ระวัง <laughs> สำคัญมากนะถ้าน้องๆพลาดตกลงไปตายเนี่ยน้องๆจะต้องกลับมาฟาร์มใหม่นะฮะฟาร์มใหม่เล่นใหม่ครับตรงนี้โอเค เฮ้ยอย่าไปอยู่อะไรตรงนั้นเรา นี่ไง โอเคฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ้านหลักครับ เอาไม้หมด โอ้ what หมดด้วยเหรอ โอ้ ไม้เลดวูดหมดแล้วฮะ ป่านเราจะต้องลงไปตัด ตกใจนึกว่าไดโนเสาร์ตะกี้มองไปเฮ้ยไดโนเสาร์มาเหรอ แต่เปล่าไม่ใช่หลอนเองฮะ นะครับใครยังไม่ได้ดูในส่วนของไอ stream RO นะครับหรือว่า Ragnarok นั่นเองอยู่ดีจะไป RV ซะงั้นเลยนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เฮ้ยชึบโอเคฮะต้องการน่าจะสัก 3-4 ต้นนะฮะเพื่อที่จะได้ คือไม้1บล็อกอะมันจะได้ไม้แปรรูป4อันนะครับซึ่ง มันต้องใช้เยอะนะในส่วนของตัวบ้านเราครับเพราะว่าเราไม่มีไม้อื่นเข้ามาสแปร์ในส่วนของ บล็อกไม้ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ต้องเก็บไปฮะ เฮ้ย เสียงอะไร ไม่เอาไดโนเสาร์นะ เห็นป่ะ คือพอมันกระเด็นแล้วทำให้เราเก็บบล็อกยากมากครับ ตัดให้มันโล่งหน่อยก็ดีที่บ้านนะละแวกบ้านนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพยายามลงให้รัวๆแล้วกันนะในส่วนของ เกม My Server นะครับส่วนMinecraft เนี่ย ไม่ใช่ My Server ดิ Mini World นะครับโหเล่นจนหลอนหมดแล้วฮะสมองนะต้องพักบ้างไหมเนี่ยนะฮะ โอเคฮะตัดไม้ก่อน จะลงให้ในส่วนของ Mini World นะครับคือจะพยายามเอาคลิป Minecraft มาสลับให้เป็นMini World Minecraft My Server นะครับ แล้วก็นะถ้า RO เปิดเมื่อไหร่นะครับน้องก็จะมี RO เข้ามานะครับซึ่งจะเป็นเกมหนึ่งที่เราจะเล่นกันนานมากฮะนะครับก็น่าจะเป็นเกมหลักในช่องเลยนะครับซึ่งเป็นเกมเก็บเลเวลเนาะนะครับคิดว่าคนอายุรุ่นพี่เนี่ยน่าจะคุ้นชินกับเกมนี้ค่อนข้างดีนะครับ เฮ้ยตรงนู้นมีถ้ำด้วยว่ะ นู่นเลยมีถ้ำด้วยฮะ บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย นี่เห็นปะสวยปะ สวยอยู่นะ เดี๋ยวฮะตรงนี้มันไม่ smooth เลยต้องปิดไป โอเคปิดให้มัน smooth แบบนี้ฮะ คือเราจะต้องยื่นบันไดมาขั้นหนึ่งป่ะนะครับหรือเอาแบบนี้ โอเคปลาตะเกียงก็สยองนะฮะ ถ้าเดินดีๆไม่น่าจะร่วงฮะแต่ถ้าเดินไม่ระวังนี่ร่วงแน่ฮะ คือมันจะไม่ได้แค่เป็นโครงไม้แบบนี้เฉยๆนะมันยังมีอีกนะฮะยังมีอีกที่เราจะต้องทำครับผมโอเคนะครับหมดนั่งยังโอเคหมดนั่งละเช็คสักหน่อยฮะ พรึบพรึบพรึบ คลิปทำบ้านเดี๋ยวพี่ทำสักสอง part แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว part เดียวมันจะนานเกินครับเพราะว่าก็จะทำเสร็จเนี่ยเพราะว่าพี่ชอบทำบ้านสไตล์ modern ใช่ไหมนะครับเราก็เลยมาทำบ้าน modern ไม้นะครับซึ่ง modern ไม้เนี่ยเราสร้างบนต้นไม้จะเป็นอะไรที่ไม่ดูแปลกนะครับซึ่งมันจะสวยเนาะนะครับถ้าเป็น modern ที่มันเป็นบล็อกทรายขาวเอาทรายขาวมาเผานะครับย้อมสีเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันจะดูแปลกๆนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะไม่แปลกเพราะว่ามันจะนะครับ คือมันเข้าอ่ะเข้าใจไหมมันกลมกลืนไปกับ map ฮะ เหมือนแบบเหมือนทำที่ดักอะไรสักอย่าง พอยังอ่ะกว้างกว้างกว้างพอยัง โอเคฮะน่าจะกว้างประมาณนี้แหละนะครับ โอเคฮะทีนี้พี่จะวางในส่วนของบล็อก บันไดนะครับเพื่อจะยืดออกมาเนาะเวลาที่เรามองไปข้างล่างเนี่ยมันจะ smooth สวยขึ้นนะครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของบล็อกขึ้นไปฮะ1 2 3ครับประมาณนี้นะครับ คือจะใส่4นั่นแหละนะครับแต่3มันก็ไอ้นี่แล้วป่ะ3มันก็ วางไม่ถึงแล้วอะนะครับคือมันต่างจาก Minecraft พอสมควรนะครับ โอเค ต้องไล่ไปเป็นชั้นไปฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อเติมเพิ่มทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าใส่รายละเอียดไปทั้งหมดเลยนะครับมันจะช้านะครับมันจะนานโอเค4นะครับ4พอนะ5สูงเกินครับ คือมันก็จะ5นั่นแหละนะพูดตรงๆ ไม่ได้เหรอ ตรงนี้อ้าว อะไรเหรอพี่ทำไมบล็อกมันเป็นงี้คือเราต้องหันหลังงี้เหรอนะครับแล้วก็วางงี้ใช่ไหมโอเคฮะทำแบบนี้ก็ได้ครับโอเค นี่จะเป็นในส่วนของตัวหลังคาแล้วนะจะขึ้นเป็นตัวหลังคาแล้วนะครับ ซึ่ง โอ้ นั่นแหละนะครับ นี่แหละนะที่เป็นประเด็นฮะที่ไม่สร้างสูงไปกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวตกลงมาแล้วจะเจ็บมากกว่านี้ฮะ แล้วก็จะมืดแล้วด้วยครับ คือเดี๋ยวเราจะมาทำพวก ให้แสงเข้าอะไรเงี้ยที่หลังนะเพราะว่าอุปกรณ์เราก็จะต้องไปขุดทรายมาก่อนฮะเฮ้ยวางทีนเถอะ ไอที่พอวางก็วางเวอร์เลยนะเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยฮะ โอ้ยนี่6 โมงแล้วฮะอันตรายแล้วครับเดี๋ยวไปนอนก่อนฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ฮะกับตัวบ้านที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ แบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดปักไฟไว้ก่อนนะฮะ ปักไฟไว้ปักไฟไว้อันตรายครับเนาะกับตัวบ้านบนต้นไม้นะครับซึ่ง มันถ้าทำอ่ะมันจะเสร็จนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลานานครับอาจจะหลักสักเกือบชั่วโมงเลยไหมนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวตัวบ้านใหม่ของเราเนี่ยนะน่าจะโต น่าจะจบกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันแล้วกันฮะว่าพอเราใส่หลังคานะครับ เริ่มตกแต่งของนะฮะจะสวยขนาดไหนในส่วนตัวบ้านนะครับ โอเคนะฮะ เนาะ โชะโชะยังไงนะครับ ถ้าชอบแล้วครับ หรืออยากให้พี่สร้างอะไรเพิ่มเติมใน map นะครับกับตัวบ้านที่มันแบบนี้นี่สวยมากเลยนะครับโอเคนะครับ ก็แนะนำไว้ทางใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับ วันนี้พี่บุ๊ทต้องขอตัวลาแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับผม